สมัยที่ทหารก็ยังเป็นหนุ่มแกเกิดและเติบโตอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบ,บุรีในหมู่บ้านที่สมัยก่อนและสมัยนี้ก็ยังคงเป็นป่าเป็นเขาแกมีพี่ชายอีกคนที่ทั้งคู่นั้นเป็นทายาทของครอบครัวพลานป่าซึ่งก็มีอาชีพการเป็นพลานกันมาทุกรุ่นจนมาถึงรุ่นแกเป็นรุ่นสุดท้ายก็เพราะว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพี่ชายของแกแกถึงได้เลิอกอาชีพการเป็นพลานเดินทางเข้ามาหางานหาการทําในตัวเมือง จนตั้งหลักปักฐานอยู่มาจนลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนเล่าสืบต่อเรื่องราวในอดีตให้กับลูกหลานได้ฟังต่อๆมาหลังจากที่พ่อของแกได้ตายไปแล้วด้วยไข้ป่าพี่ชายซึ่งก็คือพลานเหิมก็ได้กลายเป็นพานสืบต่อไปจากพ่อหาเลี้ยงแม่และน้องเลยมาตาหารเติบโตเป็นหนุ่มหลุนกระทงพอทาหารเติบโตเป็นหนุ่มหลุนกระทงก็ได้พาทหารน้องชายเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยไม่เคยขาด เพื่อฝึกปลือฝีมือให้เก่งชะกาดไม่แพ้ตนที่ก็ฝึกฝนมาจากผู้เป็นพ่ออีกทีจะมีเกลเลลบลีกหนีไปเที่ยวเตะบ้างตามปราษาเด็กหนุ่มที่ยังไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรพลานเหิมก็ไม่เคยว่ากล่าวดูด่าอะไรน้องชายด้วยความรักเพราะว่าเหลือกันอยู่เพียงแค่2คนพี่น้องกับแม่เท่านั้นผ่านไปหลายปีตหารก็เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นไปตามวัตามพี่ชายเข้าป่าไปทุกครั้งไม่เคยขาด นอกเสียจากว่าจะมีเรื่องจําเป็นที่เข้าป่าไปด้วยไม่ได้พลานเถิมก็จะเข้าไปคนเดียวได้ไม่ขัดข้องอะไรฝีมือของทหารกะเก่งกามากขึ้นไปตามวัยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชา,าคมสายพานที่ทุกคนต้องมีนอกนั้นก็นจะเป็นเครื่องรางของขังที่ตกทอดต่อๆกันมาเอาไว้ป้องกันสัตว์ร้ายและผีป่าอาถรรพ์ต่างๆซึ่งก็คือตะกุดทนคนละดอก ทั้งตาหารและพลานเหิมที่พ่อให้ไว้ก่อนตายสองพี่น้องเข้าป่าล่าสัตว์ร่วมกันอยู่หลายปีโดยที่ต่างก็ไม่คิดจะมีครอบครัวเหมือนกับใครเขาเพราะยังไม่เจอหญิงสาวที่ตนเองพอใจโดยเฉพาะกับพลานเหิมที่อายุมากกว่าน้องชายร่วมสิบปีก็ไม่เคยคิดที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาทั้งที่น้องชายก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแม่ก็คอยลบเล้าให้เลือกลูกสาวชาวบ้านสักคนหนึ่งมาเป็นเมีย จะได้มีโอกาสได้อุ้มหลานกับใครเข้าบ้างเพราะตนกระแก่เท่าลงไปทุกปีไม่รู้ว่าจะตายวันตายพุ่งจนแล้วจนหลอดพลานเหิมก็ไม่สนใจใครแม้แต่คนเดียวจนสุดท้ายก็มาถึงวันที่แม่และตาหานไม่อยากจะให้เกิดขึ้นวันนั้นพลานเหิมเข้าป่าไปล่าสาัตว์เพียงคนเดียวโดยที่ตาหานเข้าไปเอายานในตัวเมืองให้กับผู้ที่เป็นแม่ผ่านไปสองวันสมวันพลานเหิมก็ยังไม่ออกมาจากป่า ทำให้ผู้เป็นแม่กับทาหารเป็นห่วงเป็นอย่างมากเพราะพานเหอไม่เคยเข้าป่าไปนานมากขนาดนี้อย่างมากสุดวันที่สามก็จะต้องออกจากป่ามาแล้วนี่ก็เย็นย่าของวันที่สามเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าพานเหอจะกลับออกมาทั้งแม่และน้องชายต่างก็เฝ้ารอกันแบบไม่ได้หลับได้นอนจนลุ่งเช้าของอีกวันทหารถึงได้ตัดสินใจเดินเท้าเข้าป่าไป เพราะคงมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นกับพี่ชายเป็นแน่เดินดินเข้าไปยังบริเวณที่ชอบพากันเข้าไปนั่งห้างอยู่บ่อยๆกว่าจะเข้าไปถึงที่หมายกบปาเข้าไปในช่วงบ่ายแกยๆ่ๆไม่มีเวลาพอที่จะให้เดินตามหาลองลอยอะไรนักเพราะที่นั่งห้างเดิมที่ทำไว้หลายจุดก็ไม่มีวี่แววของพลานเหิมทหารจึงได้เลือกหยุดพักอยู่ที่นั่งห้างหนึ่งในค่ำคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ออกตามหาพลานเหิมต่อไป หลวงเลยมาป่านนี้พี่ชายคงจะไม่สวนทางออกจากป่าไปสะก่อนแน่ไม่เฉพาะแต่ทหารเท่านั้นที่รับรู้ได้แม้แต่พลานหรือชาวบ้านก็พอจะเดากันออกว่าพลานเหิมคงจะเกิดเหตุร้ายแน่แต่จะสามารถเอาตัวรอดด้วยอาการบาดเจ็บได้หรือตายไปแล้วก็เท่านั้นยังไงก็ต้องตามหาหล่างของพี่ชายให้เจอไม่ว่าจะเป็นหรือตายคาคืนแรกนั้นผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าไม่มีแม้แต่สัตว์ป่าหรือเสียงแมลงจริงรีด ผิดแปลกไปจากปกติที่พานสองพี่น้องเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยกันแม้เวลาจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าแต่ตาหารก็ะเลอหลับไปในที่สุดเพราะไม่ได้พักผ่อนมาตั้งแต่เมื่อวานสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอาตอนที่แสงแดดสาดสองลงมาใส่ใบหน้าก็รีบลุกพลวดพลาดปินลงจากนั่งห้างทันทีสายตาก็สอดสองหาพี่ชายและระวังตัวไปด้วยในมืออีกข้างก็ถือปืน ปากกระเคี้ยวเนื้อแห้งกับข้าวต้มมัดที่พกใส่ยามมาเพื่อประทังความหิวช่วงนี้ก็เป็นที่แปลกๆเพราะไม่มีพานเข้ามาล่าสัตว์เลยแม้แต่คนเดียวทหารก็คอยระมัดระวังตัวไปด้วยเพราะอาจจะมีอันตรายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่มันทําให้พี่ชายออกไปจากป่าไม่ได้ใช้ทั้งวิธีปีนต้นไม้มองหาและเดินดูตามหาหลองรอยตามผืนป่าก,ก็ไม่พบหลองรอยอะไรจนบ่ายคล้อย ก็หาที่มัดห่างพักค้างคืนในป่าอีกครั้งคืนนี้คงจะต้องหายิงสัตว์ป่าเพื่อไว้เป็นสเสบียงสักอย่างหนึ่งไม่เจอก็ไม่มีทางที่จะกลับออกไปจากป่ามือเปล่าแนย่ยังไงเสียแม้ผืนป่าที่กว้างใหญ่เพียงใดผี่ชายก็ไม่เคยเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคยมาก,ก่อนเท่าที่ตนรู้แต่วันลับฟ้าความมืดก็เข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าจนมองอะไรไม่เห็นและไล่สึ่งแสงจันทร์ที่จะสาดส่องลงมา กะว่าจะยิงสัตว์ไว้เป็นสเสบียงอาหารแสงจันกระดันไม่เป็นใจนั่งรอจนเกือบเที่ยงคืนแสงจันทร์ถึงได้โผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาสว่างโลงมองเห็นไปทั่วผืนป่าสุดสายตาบนนั่งห้างนั่นเพราะมัดห้างเอาไว้บนต้นไม้สูงเนื่องจากคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่สายตามองหาสัตว์ป่าตัวพอเหมาะดูความผิดปกติไปด้วยจนมองเห็นกระจงตัวหนึ่งกระโจนไปมาอยู่ไม่ไกล จึงได้รีบยกปืนขึ้นเตรียมที่จะยิงเพื่อเอาไว้เป็นสเสบียงแต่ก็ต้องชะง,งักเพราะสายตาเหลือไปเห็นพลานเหิมที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นด้วยและดูเหมือนว่าพลานเหิมจ้องจะทำอะไรบางอย่างกับกระจงที่อยู่บริเวณเดียวกันแต่ทหารกระเผอส่งเสียงร้องเรียกซะก่อนเพราะดีใจที่ได้เจอกับพี่ชายสักทีแถมยังดูไม่เห็นว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือผิดปกติอะไรด้วยกระจงตัวนั้นถึงได้หลอดตายไปได้ ทหารก็เลยรีบร้องบอกให้พี่ชายรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างพลานเหมิมแงนขึ้นไปเห็นตาหารก็ยิ้มดีใจไม่ต่างกันพอเดินเข้ามาใต,ต้ต้นไม้ที่มัดห้างก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมปีนขึ้นไปสุดท้ายก็ร้องบอกตาหารว่ามันสูงเกินไปข้าปีนขึ้นไปไม่ไวหวหรอกเอ็งลงมาหาข้าที่ด้านล่างดีกว่าทหารไม่คิดหน้าคิดหลังเพราะว่าดีใจรีบสะพายย่ามกับปืนเอาไว้ที่ดา้านหลัง แล้วก็ปีนลงจากนั่งห้างทันทีพอเท้าแตะถึงพื้นเท่านั้นยังไม่ทันจะได้พูดคุยถามถ่ายอะไรกันตาหารกร็หันมาเห็นสายตาของพลานเหิมแล้วก็ต้องตกใจเพราะว่าดวงตาของพลานเหิมนั้นกลับเป็นสีเหลืองอัมพันไม่เหมือนกับดวงตาของคนทั่ว,วไปทำเอาตกใจถอยหลังปกรดคิดขึ้นมาได้จากที่เคยได้ยินมาว่าลักษณะแบบนี้ไม่แคล้วว่ามันจะเป็นเสือสมิง ไม่ใช่พี่ชายของตนแน่แน่และก็เป็นอย่างที่ทหารคิดร่างของพานเหิมที่ยืนอยู่จูจูก็พุ่งเข้าใส่ทหารทันทีแต่ว่าร่างของมันได้กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วในพริบตาในมโนสำนึกของทหารเวลานั้นคิดได้เพียงแค่ว่ามันเป็นเสือสมิงแข่งขามือไม้อ่อนสุดหวบลงไปนั่งกับพื้นด้วยความกลัวปืนสะพายอยู่ที่ด้านหลังไม่พร้อมที่จะใช้งานอะไรได้ หลับตาพร้อมที่จะตายเพราะคงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นโดยที่ไม่ได้คิดระแวงสงสัยอะไรก่อนที่จะปีนลงมาด้วยซ้ำหูยังรับรู้ว่ามีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นเสือสมิงนั่นมันกระโจนเข้ามาไม่ถึงตัวแต่เหมือนว่ามันมีเสียงที่กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างจึงได้ลืมตาขึ้นดูก็ยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเห็นมีเสือสองตัวอยู่ที่นั่นไม่รู้ว่าอีกตัวนั่นมาจากที่ไหนกำลังฟัดกันไปมาฝุ่นตลบไปหมด เลยถือโอกาสรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างตามเดิมเพื่อความปลอดภัยไอ้ลายอีกตัวคงไม่ใช่เสือสมิงเพราะมันดูน่ากลัวและใหญ่โตวกว่ามากดวงตาแดงฉานผิดกับเสือสมิงที่ตัวมันเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดไอ้ลายที่ตาแดงฉานดุดันไล่ฟัดไม่ปานีจนเสือสมิงไม่มีโอกาสที่จะได้ตั้งตัวมีแต่บาดแผลและลอยเลือดแดงฉานไปหมดเต็มร่างมันไม่มีหนทางที่จะต่อสู้กับ ไอ้หลายตาแดงนั่นได้เลยก่อนที่ร่างของไอ้เสือสมิงถูกกระชากฟัดเวียงกระเด็นออกไปฟุบลงกับพื้นส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นร่างของพลานเหิมคลานอยู่ที่พื้นร้องขอความช่วยเหลือจากตาหารตาหารมือได้ถือปืนเตรียมพร้อมที่จะยิงอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนดีและคิดว่าต้องมีสักตัวที่มันต้องฆ่าพี่ชายของตนตายไปแล้ว จูจไอ้ลายตาแดงฉานนั่นมันก็กลับกลายร่างเป็นคนเช่นกันแต่กระดันเป็นร่างของพลานเหิมอีกร่างเลีนทําเอาทหารงงไปหมดไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนแน่จนร่างของพลานเหิมที่ตาแดงฉานอยู่ล้วงเอาตรกุโทนที่พ่อให้ไว้คนละดอกออกมาทาหารถึงได้หันปลายกระบ,บอกปืนไปทางอีกร่างที่หมอบคลานอยู่ที่พื้นแล้วกระสับไกทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนัน่น ล่างพลานเหิมที่เป็นเสือสมิงนั่นก็ฟุบขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นล่างของมันก็ค่อยๆคืนกลับมาเป็นล่างของเสืออีกครั้งส่วนร่างของพานเหิมอีกล่างจู่ๆก็ค่อยๆลอยห่างออกไปจากใต้นั่งห้างเหมือนว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จำเป็นจะต้องจากไปที่พบภูมิของตนเองก่อนจะยกมือบอกลาน้องชายแล้วล่างก็จางหายไปในทันที ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้พูดล่ำลาอะไรกันโดยซ้ำแต่หารถึงได้รู้ว่าพี่ชายได้ตายไปแล้วจริงๆที่พลานเหมิมยังไม่ยอมตายหรือไปไหนก็คงต้องการจะอยู่ช่วยตนให้ปลอดภัยจากเสือสมิงตัวนี้นั่นเองนั่งลำพึงลำพันอยู่จนถึงล่งเช้าด้วยความคิดถึงพี่ชายจนฟ้าสางถึงได้มองลงมาเห็นหล่างที่เหลือแต่โครงกระดูกของพลานเหมิมที่อยู่ใกลๆกับใต้นั่งห้างนั่นเอง ทั้งที่เมื่อวานก่อนก่อนที่จะปีนขึ้นมามัดห้างกับไม่เห็นที่จําได้ก็เพราะว่ามีทั้งเสืเสื้อผ้าปืนและย่ามอยู่ในบริเวณนั้นด้วยแต่ไม่รู้ว่าทําไมพลานเหิมถึงได้พลาดท่าถูกเสือสมิงนั่น่าตายได้ง่ายๆหรือนั่นมันอาจจะเป็นเพราะว่าพลานเหิมสิ้นอายุไขไปเองตามที่เคยมีผู้เฒ่าในหมู่บ้านเคยได้ทักเอาไว้ตาหาัไมาได้ติดใจอะไรก่อนที่จะปีนลงจากนั่งห้าง เก็บเอาทุกอย่างของพี่ชายห่อผ้าเอากลับออกไปจากป่าคนที่เสียใจไม่ได้ไปกว่าทหารนั่นก็คือแม่ที่ไม่เคยคิดว่าลูกชายจะต้องมาตายก่อนตอนเองที่แก่เท่าชรามากแล้วหลังจากที่พี่ชายตายทหารก็เลิอกอาชีพการเป็นพลันเข้าไปหางานทำในตัวเมืองก่อนจะกลับมารับผูกเป็นแม่ไปอยู่ด้วยจนมีครอบครัวลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนอยู่ทุกวันนี้